3ระบบตู้ใหญ่นะครับ มันใช้ได้ระบบทั้งหมด3ระบบ ระบบแรกคือระบบ ไฟฟ้าระบบจากความร้อนจากแสงแดดครับ ก็คือถ้ามีแสงแดดเราก็เข็นไปตากแดด ความร้อนสะสมในตู้จะมีความร้อนมากกว่าภายนอกครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์จะทำหน้าที่ทำให้พัดลมดูดความชื้นทำงาน มันจะทำงานอัตโนมัติเมื่อตากแดด พอเราตากแดดมันจะมีไอน้ำขึ้นมาพัดลมจะดูดออกไม่ให้มีไอน้ำทำให้มันแห้งเร็ว ครับระบบที่2เป็นระบบ ความร้อนจากลมร้อน ลมร้อนจะดันความร้อนจากด้านใต้ขึ้นมา ครับ ระบบที่3จะเป็นความร้อนจากหลอดไฟ สองระบบหลังก็คือไม่มีแดดเราก็สามารถมาตากในร่มหรือที่ไหนก็ได้ที่มีไฟฟ้า ครับ นั่นคือวิธีการใช้งานนะครับ เราก็ ฝา เอาผลิตภัณฑ์ตอนนี้เป็นดอกอัญชันใช่ไหมเราก็เอาดอกอัญชันใส่เข้าไป มันตัวนี้จะเป็น2ตะแกรง
ค่ะ
ครับ เราก็ชักออกมา เราจะยกออกไปเลยก็ได้ หรือเราออกมาแค่ครึ่งเดียวหรืออะไรเราก็ค้ำไว้เอาอะไรเรียงได้เลย
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตะแกรงสแตนเลสเกรด304ตัวขอบเป็นอลูมิเนียม
ค่ะ
สามารถล้างทำความสะอาดแปรงถูได้เลยครับภายในตู้ก็เหมือนกันล้างทำความสะอาดได้
ค่ะ
เราก็เรียง ดอกอัญชันให้เต็มประมาณนี้กระจายให้ทั่ว
ค่ะ
นะครับ ทั้งสองชั้น แล้วก็เอาเข้าไปเลยครับ แล้วก็ปิดฝา ที่ใช้งานเราก็เสียบปลั๊ก ครับ นี่ก็คือ
มีเบเกอร์คุมทั้งหมดใช่ไหม
มีเบรกเกอร์ เราก็ดันเบรกเกอร์ขึ้น
คุมทั้งหมดเลย
ครับโอเค
ไปเลยมั้งเนี่ย เรียบร้อยแล้วมั้ง
ครับ สมมติว่าเราดันเบรกเกอร์ ขึ้น ไฟสถานะสีแดงพร้อมกันทำงานจะ โชว์ขึ้นพร้อมเราดันเบรกเกอร์พัดลม จะทำงานอัตโนมัติ2ตัวพร้อมกับเบรกเกอร์ที่เราเคลื่อนขึ้น แล้วเราก็ปรับอุณหภูมิไป เท่าที่ว่าเราต้องการครับ อย่างนี้เราถ้าสมมุติว่าเราปรับไว้สัก40อย่างเงี้ย ตัวลมร้อนจะทำงาน พร้อมกับไฟสถานะสีฟ้า พออุณหภูมิภายในตู้ได้ตามกำหนด นี่ครับ มันจะทำงานแล้ว พอไฟในตู้ได้ตามกำหนด อุณหภูมิในตู้ได้ตามกำหนด มันจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติ พออุณหภูมิในตู้ลดลง มันจะกลับมาทำงานใหม่ มันจะไม่ทำงานตลอดเวลา
แล้วอย่างนี้เราต้องตั้งเวลาป่ะคะ
ก็คือมันเป็นตัวต้นอุณหภูมิเวลาเราต้องดู
การ
ดูไอของเราว่าเราตากใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ อุณหภูมิเท่าไหร่ เราต้อง ลองตากลองประยุกต์ดูว่าเราจะใช้ขนาดไหน เวลาขนาดนี้เหมาะกับอุณหภูมิขนาดไหน
แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจะหยุดก็คือปิดอันนี้เหรอคะ
ถ้าจะเลิกใช้เราก็ปิดลดอุณหภูมิเหลือศูนย์ลงเบรกเกอร์ลง
พอ เราคิดว่าใช้ได้แล้วอย่างเงี้ย
ครับเราก็ปิด บิดไปที่ศูนย์เอาเบรกเกอร์ลงแล้วก็ออกมาได้เลยครับ
อ๋อ
แล้วระบบที่สามเป็นระบบความร้อนจากหลอดไฟ มันจะทำความร้อนจากด้านบน คือ เมื่อดันเบรกเกอร์ขึ้น เราปิดสวิตช์ไปที่ on หลอดไฟจะทำงานตลอดเวลา พออุณหภูมิในห้องได้ที่ ตัวลมร้อนตักจะทำงาน แต่หลอดไฟจะไม่ตักหลอดไฟจะตากไว้ตลอดเวลาให้สม่ำเสมอ เราสามารถเลือกก็ได้ว่าเราจะใช้ความร้อนจากหลอดไฟอย่างเดียว หรือจะใช้ความร้อนจากลมร้อน อย่างเดียวก็ได้ หรือใช้สองอย่าง
ถ้าเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งต้องทำยังไง
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็เราถ้าเราเลือกลมร้อนเราก็ปิด แล้วก็นี่ไว้ที่ off ไม่ต้องเปิด ถ้าเราจะใช้หลอดไฟอย่างเดียว เราก็ตั้งไว้ศูนย์
นี่หลอดไฟ
เราอันนี้ไว้ศูนย์แล้วก็
ครับ ครับ
ทำ
แต่ทางที่ดีใช้สองอย่างควบคู่กันจะดีกว่า เพราะว่ามันจะทั่วถึงแล้วจะแห้งไวกว่า ทั้งลมทั้ง แต่ว่าแต่ของแต่ละอย่างมันก็ตากไม่เหมือนกัน
ทำไม
อันนี้เราต้องประยุกต์เอาเองว่า อย่างเราตากผัก ตากกล้วย ตากปลา มันจะใช้ความร้อน ใช้ การตากไม่เหมือนกัน ใช้อุณหภูมิไม่เท่ากัน อันนี้เราก็ต้องดู
แล้วถ้าเกิดว่าเราจะใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียว
โซลาร์เซลล์อย่างเดียวเราไม่ต้องเสียบปลั๊ก
ไม่ต้องเสียบปลั๊ก
เราเข็นไปตากแดดเลยที่มีแดดจัด
แล้วก็จะอัตโนมัติของเขาเอง อุ๊ยไม่แล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่แล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ครับ ก็คือถ้าโดนแสงแดดพัดลมโซล่าจะทำงานเลยอัตโนมัติ
อ๋อ